ดูท่าดีใจ สไลด์เข่าคู่ จุปากบอกให้เงียบ ทำเหมือนตั้งใจยิงแบบนั้นแต่แรก <laughs> เชื่อเขาเลย
กลุ่มวิเคราะห์บอลที่จะเปลี่ยนทุกความเสี่ยงเป็นตัวเลขที่ควบคุมได้ ให้ AI ประมวลผลความน่าจะเป็น ยกระดับการเชียร์บอลของคุณที่ @789step มี S ลงท้าย
มาแล้วครับ โอกาสทองของนูนเยส ประตูโล่งๆ ยิงยังไงก็เข้า พี่แกหยุดคิดทำไมครับกำลังคำนวณสูตรฟิสิกส์เหรอ ยิงยิงจะแต่พี่ ซัดเต็มข้อ ตูม ชนเสา โอ้ยเสาแทบหัก บอลเด้งกลับมาอัดหน้าตัวเองเฉย แล้วเด้งไปชนคานอีก นี่มันคอมโบอะไรเนี่ย ยังไม่จบครับ บอลเด้งเป็นพินบอลเลยครับ โดนกรรมการ โอ้ย เด้งออกไปชนคนขายฮอทดอก ไส้กรอกกระจาย วินาศสันตโร ในสนามวิ่งหนีตายกันหมดแล้ว หลบเร็ว บอลผีสิง นูนเยสยืนงง เอ๊ะ บอลกูไปไหน เดี๋ยวนะ บอลมันเด้งกลับเข้ามา กลิ้งหลุนๆ จะเข้าประตูไหม <laughs> นูนเยสวิ่งไปซ้ำ สะดุดขาตัวเองล้ม เอาตูดกระแทกบอลเข้าประตูไป โกล ดูท่าดีใจ สไลด์เข่าคู่ จุปากบอกให้เงียบ ทำเหมือนตั้งใจยิงแบบนั้นแต่แรก <laughs> เชื่อเขาเลย สัมภาษณ์หลังเกม พี่แกบอกทุกอย่างคือการคำนวณครับ ครับพี่ เทพเจ้าแห่งความโกลาหลตัวจริง